ครับขณะนี้นะครับนักแสดงของ คณะนักศึกษานะครับคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยก็พร้อมแล้วนะก็ขอ กราบนิมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับชมกิจกรรมการแสดงของลูกๆน้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยสารศาสตร์ยโสธรนะครับในชุดรำอำนวยพร ขอกราบนิมนต์แล้วก็เรียนเชิญครับ
ไม่มีสุขบ่มีทุกข์อย่ามีเวรคือจันทราเพ็ญลอยเด่นหาวพราวนภา
ครับที่จบลงไปแล้วนั้นนะครับเป็นกิจกรรมการแสดงนะครับ ในชุดชื่อรำอำนวยพรนะครับของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทย